สวัสดีครับผม สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่กับ การทำด้วงดักหนูให้กับลูกค้านะครับ ก็มีทั้งสั่งจาก Shopee Lazada แล้วก็ ติดต่อมาโดยตรงนะครับผมทางไลน์ทางโทรศัพท์นะครับ อาจจะสงสัยนะครับ ก็มีหลายคน ถามว่าทำไมช่วงนี้นะครับผมไม่ได้ออกดักหนูนะครับผมก็นี่แหละครับ ตอนเช้าก็ต้อง เข้าสวนผักนะครับ พอตอนบ่ายนี่นะครับผม ตะวันก็ คล้อยไปแล้วนะครับ ก็ต้องมานั่งทำกับดักครับไม่งั้นไม่ทันออเดอร์นะครับผมเดี๋ยวพา ไปชม สวนผักนะครับผม ซึ่ง ต้องตื่นแต่เช้านะครับ ประมาณตีสี่ ก็ต้องลงมาเก็บผักนะครับ นู่นนะครับผม ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม จะให้ผลผลิต นะครับผมวันนี้เก็บได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าโลนะครับ แล้วก็ยังมีข้างท้ายนู่นนะครับ เป็นมะเขือเปราะนะครับ อยู่ตรงท้ายนู่นนะครับผม อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผม ครับและนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ช่วงนี้ ไม่ได้ออกไป ดักหนูเลยนะครับผม ก็ ก็ต้องแบบนี้นะครับ อยากจะไปแต่มันไปไม่ได้นะครับผม ก็บ่ายก็ต้อง เคลียร์ กับดักหนู แพ็คของบ้างนะครับ ตอนนี้ส่งไปแล้วนะครับ ของสำหรับวันนี้ก็ส่ง ไปช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะครับ ขนส่งก็จะเข้ามารับของนะครับ อันนี้ก็จะเคลียร์สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็ยังมีค้างอยู่ นิดหน่อยนะครับ ทำไม่ทัน ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุน สินค้า นะครับ ในร้าน Shopee แล้วก็ในร้าน Lazada นะครับ ตอนนี้ก็มี ทาง Shopee ก็มีสองร้านนะครับ เป็นร้านของแม่บ้านนะครับ ชื่อร้านทุ่งทอง การค้านะครับ แล้วก็ร้านของผมก็ Wichai Chanel นะครับผม ส่วนใน Lazada ก็มีสองร้านเหมือนกันนะครับ อของแม่บ้านผมไม่รู้จะตั้งชื่อร้านอะไรนะครับ ตั้งมาตั้งไปก็ไปซ้ำของคนอื่น ก็ไม่ผ่านก็เลย ลองตั้งชื่องอมแงมนะครับผมปรากฏว่าผ่านเฉยเลยนะครับ เข้าพิมพ์หาคำว่างอมแงมก็เจอนะครับ ร้านเดียวกันนะครับผม ก็จะได้เปิด โอกาส ให้มีคนเข้าไปเจอสินค้ามากขึ้นเท่านั้นเองครับผม โอเคครับ วันนี้ มาทักทายนะครับ หลังจาก ปีใหม่ผ่านมาได้ไม่กี่วันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีความสุขทั้งปีนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับ วันนี้ลาแล้วครับผม